ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Simple Foster นะฮะ เราอยู่กันในเกม BioShock Infinite เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันต่อเลย โดยในส่วนนี้ก็น่าจะเป็น part ที่ 5 แล้วนะฮะ จากตอนที่แล้วที่เราเข้าไปใน Hall of Hero นะฮะ เพื่อไปตามหา Shock Jockey นะฮะ วันนี้เราก็จะมาดำเนินเนื้อเรื่องต่อกันเลยแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ โอเค เราจะมาเสพในเรื่องกันเหมือนเดิมนะฮะ แบบดุดันเลยนะ นี่นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเราค้างไว้อยู่ที่นี่นะฮะ เราก็จะมาเล่นต่อเลย
The heroes of our city dear.
โอเคนะครับ <laughs> เหมือนอลิซาเบธจะเจอตะเกียงนะฮะ โอเค โอเคอลิซาเบธมาแล้ว เรามีงานต้องทำโอเค เงินสำคัญสุดนะครับ ต้องเก็บเงินก่อน โอเค อุ้ยทิ้งเลย อะไรเนี่ย อุ้ยมีคนมา มีคนมา รอดิ กลางวงเลย อุ้ม ดอกเดียวครับ ดอกเดียวล่วงสอง โคตรชอบบาซูก้าเลยแม่งโหดมาก อะไรเนี่ย ศาสดาของพวกเรา Father Comstock
Our prophet Father Comstock, commander of the 7th Cavalry.
อ๋อ คอมสต็อกเป็นวีรบุรุษนะฮะ
That man did not lead the Seventh. Hell,
คอมส ต็อก
I don't even remember the guy.
Corporal DeWitt proved his worth on the field that day.
Well, I'll be. Slate?
นั่นใคร น่ะสเลดเหรอ
Is that you?
นั่นแกใช่ไหม
You've always been different,
แกเปลี่ยนไปเยอะไหม Booker
You crave no glory.
Look, I see you're
ยังบ้าเลือดอยู่ไหมเนี่ย
caught up in some kind of jam here.
ดูสิ
If you could see fit to let us through to where they can keep this shock jockey,
เราติด หงักอยู่ที่นี่อ่ะ เรา ต้องการให้แกช่วยหาเรา
then we'll...
ไอหา Shock Jockey อ่ะ ไอทหารกระจอกคอมสต็อก ต้องการคนของฉันตาย แต่พวกเราจะไม่ตายในมือของมัน เงียบๆหน่อย
There's going to be trouble.
เรามีปัญหาแล้วแหละ คนของฉันทั้งหมดไม่มีทางเลือก ตายในมือของไอทหารกระจอก หรือว่าคนที่เก่งที่สุด มันส่งมาฆ่าเรานะ โอ้ตายตายตาย เห็นไหม Booker แก มันคือนักฆ่าใช่ไหมล่ะ
Just give us the shock jockey.
ฉันแค่ต้องการ Shock Jockey นะ ถ้าแกต้องการพลังนั่น Booker แกมาหาฉัน ฉันจะรอแกอยู่ที่โวเดนีพิงกี้ Find Shock Jockey
Feel better already.
เหมือน Slate จะส่งทหารมา ให้สู้กับเรานะฮะ เพราะว่า ทหารของ Slade นี่ต่อต้านคอมสต็อกนะครับ เหมือนกับว่าเขาไม่ชอบคอมสต็อกเหมือนกันมา แล้วเขาก็เลยส่งทหารเขามาให้เราฆ่า เพราะว่าถ้าตายในมือเนื้อมือเรายังดีกว่าตายในเนื้อมือของคอมสต็อกนะฮะ เพราะว่า Slate มองว่าคอมสต็อกเป็นพวกขี้ขลาดนะครับ นี่นะฮะ tin <laughs> ผมไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ น่าจะประมาณว่า ทหารตัวน้อย tin tiny ป่ะ
I'll try to keep you stocked with both bandages and ammo.
ฉันพยายามจะหา
Right materials aren't always at hand.
ผ้าพัน แผลกับกระสุนให้คุณอะ เอลิซาเบธก็ จะบอกว่าจะพยายามมองหา ผ้าพันแผลกับกระสุนอะไรให้นะ โอเค ดีเลย ดีมากครับอลิซาเบธ นั่นแหละคือมึงสิ่งที่มึงต้องทำ โอเค Defeat Slate Man โอเค
What is this?
นี่อะไรเนี่ย
Boxer Rebellion.
นี่ มันคือมวยอะไรวะ
What happened there?
เกิดอะไรที่นี่
It was my hand that put the city to the torch. Of course, that's not how Comstock tells it.
อะไรวะ เหมือนกับ Slate บอกว่าคอมสต็อก มีส่วนในการนองเลือดครั้งนี้นะ
What are you doing?
โคตรชอบเลยบาซูก้าแม่งแรงได้ใจจริงๆอ่ะ โคตรโคตรใช่อ่ะบ่งบอกความเป็นตัวคุณอ่ะ
Oh, I read about this.
อ๋อ ฉันเคย อ่านเกี่ยวกับนี่
Comstock led the Colombian troops to Peking.
คอมสต็อกพาคนไป คอมสต็อกไม่ได้อยู่ที่นั่น
The Boxers took my eye and 30 of my friends. Is there even a stone to
มันไม่ควรจะมีอยู่ในหินแกะสลักผู้ เสียสละซะด้วยซ้ำ อะไรวะ เอามา โอ้โหโยนกระสุนมา สวย เฮ้ยโอ้โหใช้พลังผิด โอ้โห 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 ไม่ตาย โอ้ยระเบิดอีก โอ้โห ก่อนนะฮะต้องเปลี่ยนเป็นพลัง โอ้โหตบกระเด็น นี่อะไรเนี่ยคอมสต็อก
You see, young miss?
คุณเห็นไหมหญิงสาว
Comstock wishes he was.
คุณเห็นผู้ชายที่คอมสต็อกควรจะเป็นไหม
Do this, Slade.
เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้สเลดแค่เอาสิ่งที่ฉันต้องการมา ฉันจะให้
Same for me. Come and
ต่อเมื่อแกเหมือนกับฉันก่อน
Ghost dancer.
Who are the ghost dancers?
อะไรคือ Ghost Dance Wounded Knee
Means us to head to the other display.
เขาหมายถึงวูเดนนีนะ
Comstock's tin soldiers coming
แกได้ยิน คอมสต็อก
But we are the true patriots.
ไอทหารกระจอกนั้นกำลังมาไหม
Does not fit in their books.
อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว คือสเลสนะครับ เป็นนักรบ แต่ว่า คือเขาได้ร่วมอยู่ในสงครามนะครับ แต่ว่าถูกคอมสต็อกเอาภาพพจน์ความเก่งกล้าของตัวเองไปหมดนะฮะ เหมือนว่า คอมสต็อกไม่ได้มาร่วมรบสงครามนี้ด้วยอะแต่ว่าทำไมคอมสต็อกถึงมี อะไรชื่อเสียง ในการรบครั้งนี้นะฮะ โอเคประมาณนี้สเลดก็เลยไม่ชอบใจนะฮะ เป็นพวกคลั่งเกียรติยศนะครับสเลดประมาณนี้นะ ผมเข้าใจคร่าวๆแล้ว ไม่มีอะไรให้โดเลย โอเคไปไปไป หรือเรามาโดไปแล้ววะเมื่อกี้ โอเคอุ้ยทหารสองตัว จัดเด้ อย่าหันหลังให้เสือไอ้สัตว์ อุ้ม <laughs> หาย มาทำไมอุ้ยหัวขาด เอาไปอีกดอกไหมเพื่อน โอ้ย โอ้ my god <laughs> อลิซาเบธผวาเลย เข้าไปแอบหลังนี่เลยอะ โอ้บูเกอร์เดวิดโหดมากนะอลิซาเบธถึงกับตกใจ โอเค โอเค จะไปที่นี่นะครับโบเดนี นะ
The Tin Soldier is taking credit for the deeds of the real
ไอทหารกระจอกนั่นเอาชื่อเสียงของฉันไปหมด
Now, your companion, young lady. He wrapped himself in glory on December 29, 1890.
What does he mean?
เขาหมายความว่าไง
You don't want to know.
เธอไม่อยากจะรู้หรอก เหมือนกับว่าสเลสจะ บอกอลิซาเบธว่าเราเนี่ยได้ไปทำอะไรมั่งในสงครามโวเดนีนะฮะ เหมือนกับว่าบุ๊กเกอร์กับสเลสนี่จะเป็นเพื่อนกันนะฮะ เหมือนกับเป็น เพื่อนร่วมรบสงครามด้วยกันนะ เมื่อกี้สเลสก็บอกไปว่า บุ๊กเกอร์มีประวัติอะไรยังไงมั่งอลิซาเบธก็สงสัยนะฮะ แต่บุ๊กเกอร์ก็บอกว่าอย่ารู้เลยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ เป็นสงครามระหว่าง โวเดนีนี่เป็นสงครามระหว่าง อินเดียแดงกับชาวอเมริกานะฮะ เป็นสงครามครั้งสุดท้าย นะ ประมาณนี้ แล้วบุ๊กเกอร์เดวิดก็ได้ไป ร่วมรบสงครามนั้นด้วย
You were there.
คุณอยู่ที่นั่น
At Wounded Knee.
ที่โวเดนี
I can see it in your face.
ฉันสามารถเห็นได้ในหน้าคุณ ฉันสามารถเห็นผ่านดวงตาคุณ บอกเธอสิบุ๊กเกอร์
We strode that battlefield Like the heroes of Sparta.
บอกว่าเราได้ไปสนามรบนั้น เหมือนกับนักรบสปาร์ตา ไม่มีเสียงของคอมสต็อกเลยแม้แต่นิดเดียว นี่คือทหารของฉันที่ฉันพูดถึง โอ้ โอเค โอ้ ไอ้เหี้ยโหมึง เหี้ยมึงฟาดหลังกูเหรอ อะไร อะไร อยู่ไหนวะ นี่
There's a crow, Booker!
นั่นมันอีกาน่ะบุ๊กเกอร์ <laughs> อีกาสัตว์อยู่ไหน มึงอย่ามาใกล้ๆกูดิ มาก็เสร็จกูดิ
You did them a favor, Booker. You let them die like
แก ทำสุดยอดมากบุ๊กเกอร์
I didn't ask for this. I have no quarrel with these men.
ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนี้ เลย ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้สนใจคนพวกนี้ด้วย
I never claimed to be no hero.
ฮีโร่ไม่มีวันถาม
Then what are you?
ฉันไม่ได้อยากจะเป็นฮีโร่หรอก แต่แกเป็นใคร
All the parts of Booker
ถ้าแกเป็นส่วนหนึ่งของบุ๊กเกอร์เดวิด
What's left?
What's left อะไรที่หายไปล่ะ มาที่โรทันเดอร์ ทุกอย่างใกล้จะจบลงแล้ว
What did Slate mean?
สเลฟหมายความว่าไง
What did you try to erase?
ที่คุณ พยายามจะ
Now that you're out of yours, you might realize cages have their advantages.
erase แปลว่าอะไรไม่รู้นะฮะ
A choice is better than none, Mr. DeWitt. No matter what the outcome.
Yeah. If you woke up one day and realized you didn't like what you chose.
ผมเข้าใจละ คือบุ๊กเกอร์เดวิดรู้สึก สำนึกผิดนะฮะ ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป อลิซาเบธก็บอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องเสียใจกับสิ่งที่คุณกับผลที่ออกมา กับสิ่งที่คุณได้ทำลงไปหรอก เหมือนกับว่าบุ๊กเกอร์ได้ ตอนนี้เขารู้สึกกลับตัวกลับใจนะฮะ หลังจากที่ฆ่าผู้คนไปมากมาย เขาก็รู้สึกแบบ เลิกบ้าแล้วอะเอาง่ายๆฉันได้สิ่งที่แกต้องการแล้วบุ๊กเกอร์
Booker. Past the First Lady's memorial.
มาหาฉันที่ทางผ่านไป First Lady อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ ลอยไปดิ ไหนตัวนึง เอื้ออะไร มึงเอื้ออะไร อุ้ยปากขยับ <laughs> เฮียดูหน้ามันดิ เฮีย ตาเบี้ยวเลย
Say what you want about Lady Comstock. The woman had an eye for fashion.
บอกซิว่า คุณรู้อะไรเกี่ยวกับไอ้นี่คำตอบต้องการเงินไหมเอาดิ
Need money? Okay.
<laughs> ไม่เอาได้ไง นะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
You've seen what Comstock has done to my history.
แกเห็นไหมว่า คอมสต็อกทำอะไรเกี่ยวกับ ประวัติของฉัน
Now see how he's rewritten his own.
แล้วก็ดูว่าเขาได้เขียนประวัติอะไรแทนที่ของเขาไป ก็เหมือนกับว่า คอมสต็อก ลบล้างอะไรวะเกียรติยศศักดิ์ศรีของสเลดไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็เอาเป็นของตัวเอง ประมาณนี้นะครับ โอเค นะอันนี้ก็
The seed of the prophet
Seed of Prophet
lay in the womb of Our Lady but for a single week. Comstock had a child.
คอมสต็อกมีลูกด้วยเห รอ
My books never mentioned anything about a child.
หนังสือของฉันไม่ได้ เอ่ยถึงเด็กคนนั้นเลย
That's quite an omission. Can't imagine that was by accident.
มันคงจะเป็นการกระทำที่เงียบๆแหละ
But the child took ill, and Our Lady prayed for the prophet's heir day and night.
ไม่ให้เกิด อุบัติเหตุ นี่เป็นคล้ายๆกับประวัติที่คอมสต็อกมันสร้างเอาไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน มีอะไรบ้าง
That's my tower.
นั่นคือหอคอยของฉันนี่ โล หลังจากที่เดซี่ฟิสลอยได้ฆ่าที่รักของฉัน เธอจะไม่มีวันได้รับเด็กผู้หญิง The Seed of Prophet ก็คือเด็กคนนั้นนะฮะ ต้องได้รับการปกป้องอยู่ที่หอคอย
Am I?
ฉันเหรอ ฉันเห รอ
Comstock's daughter.
เธอคือลูกสาวของคอมสต็อก
No, I can't be. I can't.
ไม่ ฉันเป็นไปไม่ได้
He wants you to follow in his footsteps.
เขาต้องการให้
Well, I want a puppy, but that doesn't mean I'm gonna get one.
เธอ ตามเดินตามรอยเท้าเขา เอลิซาเบธบอกว่า ฉัน
It's locked.
ขอลูกหมาเขายังไม่ให้ฉันเลย ชีวิตอลิซาเบธนะฮะโหดร้ายมาก ถึงก็รับไม่ได้นะว่าเป็นลูกของคอมสต็อก โอเค อะไรเนี่ย The Cruel Murder of the Deer อ๋อ คนนี้ครับคือเดซี่ฟิสลอยนะฮะ คนที่สังหาร Lady Comstock แฟนของคอมสต็อกนั่นเอง อันนี้ครับคือ Lady Comstock ไฟทำดีมาก โอ้หรูหรามากครับ โอเค คอมสต็อก นี้ก็จะเป็นเหมือนรูปคอมสต็อกขับไล่กบฏนะฮะ เหมือนว่าเดซี่ฟิสลอยจะเป็นกบฏนะฮะ เราก็เป็นรูปคอมสต็อกขับไล่ตกน้ำลาวาไปเลยนะฮะ หมกไหมโหดร้ายมากนะฮะ นี่คือเดซี่ฟิสรอยนะ โอเค
I can get through these bars, but you're too broad.
โอ้โหมึงรอดได้ด้วย หุ่นดีนะฮะ หุ่นเพียว
Let me scout ahead, see if there's some way to move forward.
ให้ฉันดูรอบๆหน่อย สิว่าสามารถทำอะไรให้สามารถเอาอะไรให้คุณไปข้างหน้าต่อได้
Look.
ดูนั่นสิ
Is that?
It's a tear, something I can bring into this world.
นั่นอะไรเนี่ย มันคือเทียนอ่ะบางอย่างที่ฉันสามารถ
It's a freight hook.
เอามาจากโลกอื่นได้
Well, that's convenient.
As I said, it's a form of wish fulfillment.
Open it.
There you go.
อ๋อให้อลิซาเบธ เสกมาได้นะฮะ
Think there's more where that came from.
คือเธอมีพลังสามารถเอาสิ่งของจากโลกอื่น
Whenever I get anxious, tears have a way of appearing.
มาไว้ในโลกนี้ได้นะฮะ โหด มาก
Booker, do you see those tears? We can use them against Slate's men.
บุ๊กเกอร์นาย เห็น tear พวกนั้นไหม
That tear will get us access to higher ground.
เรา สามารถ
And that one will give us a turret.
ใช้ tear พวกนี้
And some cover.
กำจัดพวกทหารของสเลดได้นะ เอาป้อมปืนดีกว่า
Try that one! Turret now!
กูลงบู๊เลยครับกูลงบู๊เลยกูสายบู๊ระยะใกล้เหรอมึงก็มาดิ
Need this?
เอามา
That'll do.
อะไรมึงสแมักกูเหรอต่อยหน้ากูเหรอไอสัตว์เดี๋ยวก่อนโอ้โหโดนไปดิเอ้ยโอ้โหลงมาทำไมเนี่ยไม่ได้ลงมาหรอกมึงเด้งอยู่เรื่อยๆแหละไอ้โอ้โหเละเป็นขี้
Pen can do some
สัตว์เลี้ยงของคอมสต็อกมีพลังพิเศษที่น่าเหลือเชื่อนะ
there, Booker.
That's enough, Slate.
แกไปได้เธอมาจากไหนเนี่ยบุ๊ก เกอร์
We just need the vigor to get out of Columbia.
พอแล้วสเลด
We're taking it one way or another.
เราต้องการ แค่พลังแล้วก็ออกไปจากโคลัมเบียนี้น่ะ
Slate!
สเลดแม่งกวนตีนนะฮะบุ๊กเกอร์แค่ต้องการพลังมันไม่ยอมให้มันมาดราม่าเรื่องของมันนะแต่ดราม่ายังไงก็สู้กาวิตี้ไม่ได้ <laughs> โอเคจบนะเราจะไม่เอ่ยถึงกาวิตี้นะผมโฆษณาหนังเรื่องนี้มากเกินไปแล้วนะฮะโอเคเหมือนเป็นตู้ขายลด 50% ผมก็ซื้อแล้วกันมันถูกดีซื้อทีเดียวพังโอเคดีมาก reload กระสุนนะ
Keep your eye open for that shock jockey, Bigger.
ช่วยมองหา Shock Jockey ให้ฉันด้วยนะ
Found some money.
ขอบคุณครับ
That'll do.
To the sky, Comstock bent his
ให้อลิซาเบธเสกได้หมดเลยอะ
Too rare is the man who takes a stand with you and God and sweetest fatherland.
เสกป้อมปืนไว้ดีกว่า มีประโยชน์
For here is the place where we revere the heroes of our city.
ฟัด อะไรเนี่ย
Tin Men, Booker. That's what Comstock will turn us into.
ไอ้ตุ๊ด บิ๊กเกอร์
Wires and gears to replace heads and hearts.
นั่นคือคอมสต็อก แทนหัวใจด้วยฟันเฟือง อ๋อ เหมือนคอมสต็อกจะส่งหุ่นยนต์ไปรบแทนตัวเองนะฮะ คือเขาไม่ได้ไปร่วมรบด้วย แค่แบบเอาหุ่นยนต์ไปรบแทนเขาอะประมาณนั้นนะ ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี มันก็โดนกูดีนะ คุณมีบาซูก้านะ 3 นัดเท่านั้นแหละ 3 นัดเท่านั้นแหละ
You see, Booker? Maybe you're the man I remember. Maybe not.
เห็นไหมบุ๊กเกอร์บางทีแกอาจจะเป็นคนที่ฉันจำได้นะ หรือไม่ล่ะ
Comstock took our stories and scrubbed away our soul.
ไม่สำคัญหรอก คอมสต็อกเอาเรื่องราวของฉันไป หมดแล้ว
He's coming for me.
แม้แต่วิญญาณ
And when I'm gone, all that will be left is the
ถ้าฉันตายไป ฉันจะไม่ปล่อยให้นี่ถูกโกหก คือสเลสบอกว่าถ้ามัน
What we came for!
แค่เอาสิ่งที่เราต้องการน่ะ
Think you can crack this one open?
คือสเลสบอกว่า
Looks simple enough.
ถ้าเขาจะต้องตายนะ เขาจะต้องเปิดเผยเรื่องความจริงทุกอย่างนะ
There you go.
ไม่ให้มันถูกโกหกอย่างนี้อีกต่อไปนะ
The whole place is ransacked. There ain't no shock jockey here.
ที่นี่ มัน ไม่มีอะไร แล้วอ่ะ
Slate must have taken them.
บางทีสเลสอาจจะเอาไปแล้ว นะ
Got it.
มันเหมือนกับถูกใช้ไปหมดแล้วนะฮะ Shock Jockey
Is that?
อะไรเนี่ย
Slate. He's here.
สเลสเขาอยู่ที่นี่ มาดิสัตว์กูมีปืนใหญ่อะมาเด้ มาเด้
What is that?
น่าอะไรเนี่ย
Comstock ships.
เรือของคอมสต็อก
He's coming for Slate.
เขามาที่นี่เพื่อสเล
It was Slate who killed for his country at Wounded Knee!
ส ข้าคือสเลส
It was Slate who stormed the gates of Peking!
คนที่มี ชื่อเสียงในโว เดนนี ข้าคือสเลส สเลสบ้าฮะ
Slate! Slate!
สเลส
Comstock's coming, Booker. But our lives won't satisfy him.
คอมสต็อกมาแล้วบุ๊กเกอร์
Oh, no. He won't rest until he's turned us into tin. I won't let him. He took my past, but that's all he's getting from me.
เขาเอาชีวิต ของฉันไปหมดเลย แต่ว่าจะไม่มีอะไรแล้วที่เขาสามารถเอาไป
Just give us the vigor. We don't need to do this.
จากฉันได้อีก เอาพลังของเรามา เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้
A soldier's death awaits!
ไปเลยเด็กๆ ทหารที่รอความตายเหรอ โอ้ยเต็มเลยเฮียโอ้ยทหารสเลสส่งทหารมาเต็มเลย มาดิสัตว์กูปืนใหญ่นะ มาดิมาดิมาดิ โอ้ เจ็บเจ็บ โอ้เจ็บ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  โอ้ทะลุนะฮะ เน้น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  แกไม่ใช่ Booker ที่ข้าจำได้ ไอ้ตุ๊ดเอ้ย ไอ้ทหารกระจอก Tin Man นี่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะฮะเหมือนกับ ทหารตัวน้อยๆอ่ะเหมือนทหารอ่อนอ่ะทหารฝึกหัดอ่ะ เป็นศัพท์เฉพาะนะ โอ้ย หายไปไหนแล้วอ่ะโอ้โห
Is that all you can muster, soldier? Come on now, DeWitt.
มาเลยดูวิท
Disappoint the boys.
อย่าทำให้เสียความเป็นผู้ชาย
We hold these truths to be self-evident.
อะไรวะ เนี่ย
Reap what you sow.
เฮ้ยกระสุนหมดอลิซาเบธอยู่ไหน มึงเอาไปแดกซะอีสัส ไงล่ะ
Come on, DeWitt.
มาเลยดูวิท
What you're made of.
แสดงให้ฉันดูหน่อยสิว่าแกทำอะไรได้บ้าง
Open it.
All right.
เก็บพยาบาลนะฮะโอ้โหไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟูเต็มเลย โอเค โอ้ย เรากำจัดทหารของสเลดไปหมดแล้วนะ แล้วตอนนี้ทหารของคอมสต็อกก็จะมาจับสเลดด้วยเหมือนกัน อะไรเนี่ย พลังบวก มาดิ มาดิ ยิงแหลก สัตว์ เปลี่ยนปืนก่อนกระสุนหมดแล้ว <laughs> Collect Jockey from Slate Slate นะครับ เอ้ย วิ่งเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ มันตายยัง โอเคครับ นี่ Slate นะครับ เฮ้ย แกยังไม่เสร็จงานที่นี่ทหาร กินทุกๆอย่างที่แกได้ทำลงไป อะไรวะ จัดการมันซะ คือมันมีให้เลือกระหว่างปล่อย Slate ไปกับฆ่า Slate นะฮะ ผมว่าผมจะฆ่าเขานะฮะ เพราะว่าถ้าปล่อยไปเขาก็ต้องถูกคอมสต็อก ทหารของคอมสต็อกจับไป ขังนะฮะ แต่ว่าถ้าฆ่าเขาเขาก็ตายเลย นะ จะฆ่าเขาแล้วกัน โอเค
I haven't changed you, Booker.
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแกได้ Booker ไม่แม้แต่นิดเดียว เฮ้ย อลิซาเบธมองอยู่ เฮ้ย ตาย
Shock jockey. Now this better be worth it, Slate.
Shock Jockey โอเคนะครับ ได้ Shock Jockey แล้ว ดึงเข้าไป โอ้โห พลังไฟฟ้าแสนโวลต์ปิกาจูนะฮะ <laughs> จู ยิ่งกว่าปิกาจูอีกโอเค
Press to shoot a bolt of electricity.
โอเค กด ธรรมดาเพื่อปล่อย
Hold and release to create a shocking trap.
ไฟ กดค้าง ไว้เพื่อวางกับดัก นะ สเต็ปเดิมไม่มีอะไร
I suppose it was mercy.
ฉันคิดว่านั่นเป็น
Comstock's men would have taken it.
เรื่องที่ อะไรวะปานีแล้ว
I suppose it was.
Do you ever get used to it? The killing.
Faster than you can imagine.
อลิซาเบธบอกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ปานีสุดแล้วที่ฆ่าสเลด ไม่งั้นเขาก็ต้องทรมานอยู่ดี แล้วคุณฆ่าเขาลงได้ไง คุณคิดอะไรอยู่นะฮะ อลิซาเบธบอก แต่ว่าไอ้ Booker ก็บอกว่าอีกไม่นาน เธอก็คงจะ อะไรวะ นึกภาพออกเองแหละ ประมาณนี้ปะ เฮ้ย ช็อตดิ โอ้ว่ะ นี่ฮะ มีน้ำ
You know, those vigors seem very powerful.
รู้ไหมพลังจะมีพลังมากเลย
I'll do what I can to keep you stocked in salts.
Thanks.
ฉันจะพยายามจะหาซอล ให้คุณแล้วกัน ซอลเค็มแต่ดีนะฮะ ซอลก็คือไอ้ขวดสีน้ำเงิน เติมมานาเรานั่นแหละ เสียงนกกาอุ้ย โดนไปดิ โอ้โหดมาก ช็อตดิ โอ้โห ช็อตดิ โอ้ย หัวหลุด โหดมาวะ
Booker. I can tell what Said bothered you. You showed me.
คุณแสดงให้ฉัน ดู
Sometimes you have to do
บางอย่างเราต้องทำ
what's necessary to survive.
There's survival, and then there's finding pleasure in the act.
เพื่อมีชีวิตรอด เพื่อมีชีวิต รอด
Booker.
Look, you seem like a decent enough sort.
บุ๊กเกอร์ ดูสิ
That said, less you know about me, the better.
ฉันคิดว่าถ้าเธอรู้เรื่องเกี่ยวกับฉันความเป็นนิสัยของฉัน มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว เขียนมาว่า Booker บอกว่าประมาณว่าให้อลิซาเบธรู้ตัวตนนิสัยของเขานะฮะว่าเขาเป็นคนยังไงก็น่าจะดี ยังดีกว่าไม่รู้เลยนะฮะว่าเขาเป็นคนยังไงโอเคไปกันต่อโอเคนะครับ มันก็จะออกจาก area แล้ว เดี๋ยวผมก็ต้องขอพักคลิป BioShock Infinite Part 5 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะฮะ โอเค ขอให้มีชีวิตที่สดใสในวันข้างหน้าแล้วกันนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ